สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
ครับท่านผู้ชมลองนึกว่าตอนถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนเช้าสั่งจาก room service อาหารเช้าขึ้นมาถือถึงห้องเนี่ยมันรู้สึกว่าน่ากินรู้สึกสบายครับงั้นวันนี้เราจะมาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆให้คุณแม่ทานกัน อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ hot chocolate หรือว่าช็อกโกแลตร้อนเนี่ยส่วนมากอาจจะเป็นพวกกับโกโก้ผงแต่วันนี้เราไม่ครับผมเราเอาช็อกโกแลตของแท้เนี่ยนะครับผมง่ายๆเลยเราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับผม เราใช้เป็นที่เป็น dark chocolate นะครับผมเราก็สับนิดนึง เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไปทางยุโรปประมาณจะพวกอิตาลีหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ถ้าเกิดเราไปสั่งโกโก้ร้อนเขาเนี่ยโหเขาเอามาแบบข้นเหมือนครีมเลยครับผมเดี๋ยวเราจะเอานมสดเนี่ยครับไปต้มแล้วก็มาเทนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนมสดนะครับผมนมจืดเนี่ย มาตั้งไฟให้ร้อนเลยครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวไข่นะครับผมแต่วันนี้ผมจะเสิร์ฟไข่ข้างในถ้วย ซึ่งทำง่ายมากโดยที่ไม่ต้องใช้กระทะเลย เราแค่มีไข่นะครับผมแล้วก็ตัวครีมสักนิดนึงเราจะคลุกไข่ตรงนี้ข้างในไมโครเวฟกัน แล้วก็เติมครีมลงไปสักหน่อยนึง และที่สำคัญก็คืออย่าลืมใส่เกลือสักหน่อย อันนี้เดี๋ยวเราทำตอนหลังสุดเลยก่อนที่จะขึ้นไปเสิร์ฟนะครับ มาครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็มีทั้ง โกโก้ร้อนหรือว่า hot chocolate แล้วก็จะมีไข่นะครับผมโอเคในการทอดเบคอนเราก็กระทะแม่งร้อนครับลงไปเลยครับ งั้นระหว่างตอนที่เรารอตัวเบคอนสุกเนี่ยแล้วก็รอนมเดือดผมจะมาตัดผลไม้กีวีแล้วก็ส้มนะครับผมแอปเปิลนะครับผม นี่ผมก็ปิดไฟแล้วผมรอให้เขาสุกช้าๆไปเรื่อยๆนะผมจากความร้อนที่เหลืออยู่ข้างในกระทะนะครับ นี่เอาไข่นี้เข้าเตาเลย แต่ส่วนตัวเบคอนเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาพักเอาไว้บนจานก่อน แล้วก็ตัวโยเกิร์ตเนี่ยลงไปเลยครับผมตึ๊บ แล้วก็ตามด้วยผลไม้นะครับผมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ขอเชอร์รี่สักประมาณเพิ่มสีสันหน่อย นี่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ในตู้เย็นสักพักหนึ่งเพื่อให้เย็นฉ่ำจริงๆ นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวขนมปังฝรั่งเศสกันนะครับผมตัดให้เป็นแท่งๆนะครับผมเพื่อจะทำให้กินง่ายขึ้นใช้มือหยิบกินได้เลยนะครับผม การทำ French toast ก็ง่ายๆครับผมเราหาไข่มา ถ้วยสักนิดนึง ตีไข่สักนิดนึงครับผม แล้วก็นมเนี่ยครับใส่ลงไปเลยครับผม นิดนึงพอ เอาละครับผมก็ในกระทะเนี่ย ใส่น้ำมันพืชสักหน่อยนึงนะครับน้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเนยนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงตีไข่ใส่ ในถ้วยแก้วใบใหญ่เพราะว่าถ้าเราตีใส่ใบเล็กเนี่ยตอนที่เราขนมปังเราไปจุ่มเนี่ยมันจะจุ่มไม่ได้ เสมอกันนะครับผมงั้นเราทอดไปเรื่อยๆครับผมเราให้เขาสีให้ได้สีน้ำตาลเท่ากันทั้งแผ่นนะครับ ครับตอนนี้ก็ขนมปังฝรั่งเศสนี่ก็เริ่มได้สีครับผมอันไหนที่ได้สีเราก็หยิบออกมาก่อนได้นะครับผม โอเคขนมปังปิ้งด้วยอย่าลืมนะครับผม สำคัญมากเดี๋ยวเราดูไข่ข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคอันนี้สุกแล้วก็คือเขาเป็นคล้ายๆประมาณไข่ลวกนะครับผมจะแข็งกว่าสักนิดนึงนะครับผมพอดีที่นี่มีถาดอยู่หนึ่งใบนะครับผมเราเสิร์ฟคล้ายๆเป็น room service เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวอันนี้จะเป็นจานของตัว French toast นะครับผมขนมปังฝรั่งเศสเรานี่เอง อาจจะเติมด้วยสักผลไม้สักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับตัว French toast นี่นั่นก็คือตัว icing sugar นะครับ นี่จะเป็นหนึ่งอย่างข้างในนั้น หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเสิร์ฟไปคู่กับเป็นตัว น้ำผึ้งหรือว่าเป็นตัว maple syrup ก็ได้นะครับผมเสิร์ฟไปข้างๆเลย ไข่ตัวนี้ อาจจะเบคอนวางสัก2ชิ้น ครับวันนี้ขนมปังก็พร้อมแล้วครับผมเราก็ได้เสิร์ฟข้างบนห้องทั้งทีเราตัดสักนิดนึงแล้วกัน ฮอตช็อกโกแลต แล้วก็ตัวโยเกิร์ตนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาหารเช้านะครับผมซึ่งผมคิดว่าอันนี้ครบเซตเลยทั้งมีของคาวด้วยของหวานด้วยแล้วก็มีนมร้อนๆสักหนึ่งแก้วกับช็อกโกแลตนะครับผมซึ่งผมคิดว่าคุณแม่คงดีใจแล้วก็ อิ่มแน่นอนตอนเช้านี้นะครับผม เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับเซอร์ไพรส์คุณแม่ตอนเช้านะครับผมคิดว่าทำง่ายๆนะครับผม มีหลากหลายมากมายในหนึ่งถาดเนี่ยถาดเล็กๆซึ่งถ้าท่านผู้ชมยกขึ้นไปปุ๊บ คุณแม่เจอเนี่ย ดีใจแน่นอน happy กับ ในตอนเช้าของวันแม่ครับผมพร้อมกับ พวงมาลัยสักหนึ่งช่อนะครับผมเราเป็นคนไทยเราต้องใช้พวงมาลัยนี่แหละครับให้คุณแม่ตอนเช้าดีกว่านะครับผมรสชาติสำหรับวันนี้ผมคิดว่าเป็นรองนะครับผมแต่ว่าในการที่เราทำให้คุณแม่เนี่ยความตั้งใจของเราเนี่ยจะส่งถึงคุณแม่ได้มากกว่ารสชาติอาหารที่เราทำไปให้ทานซะด้วยซ้ำวันนี้ผมก็ขอฝากอีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าง่ายๆไว้เซอร์ไพรส์คุณแม่กันตอนเช้านะครับส่วนช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมกับคุณพ่อจะมาอีกหนึ่งเมนูให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักครู่เดียวครับ